ช็อกโก้นมมิ้นท์ปั่นค่ะสำหรับสูตรซอสช็อกโก้ของพี่เน่นะเป็นนมผสมเนี่ยแหละค่ะที่หนึ่งสูตรเนี่ยก็คือว่าใช้นมผสมที่สองออนซ์หรือว่าหกสิบมิลลิลิตรนะคะต่อผงโกโก้หนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าประมาณสิบกรัมค่ะเราทำสักประมาณสามสูตรละกันนะคะ ก็คือสิบกรัมนะคะใส่ เราก็จะได้มาเป็นซอสช็อกโก้แบบนี้เลยเห็นไหมคะทำเมนูช็อกโก้นมมิ้นท์ปั่นกันค่ะแก้วสิบหกออนซ์กันก่อนนะคะใส่นมสดรสจืดที่ห้าออนซ์ค่ะใส่นมผสมเนี่ยค่ะอันนี้คือเราจะใส่ที่หนึ่งออนซ์ครึ่งนะคะแล้วเราจะมาใส่ตัวไซรัปมิ้นท์ค่ะน้ำแข็งนะคะก็เต็มแก้วพูนเล็กน้อยค่ะอ่ะพี่เนก็จัดการปั่นเลยค่ะ พี่เน่จะมาเทตัวซอสช็อกโก้นะคะซึ่งที่หนึ่งออนซ์นะคะเดี๋ยวพี่เน่จะเทแบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะพี่เน่ก็จะมาเทนมมิ้นท์ปั่นค่ะ น่ากินเนาะตัวซอสนะคะข้างบนอีกก็ได้เนาะทีนี้มาทำแก้วยี่สิบสองออนซ์ก่อนนะคะใส่นมสดรสจืดนะคะลงมาที่เจ็ดออนซ์ค่ะตัวนมผสมนะคะนมผสมก็จะใส่มาที่สองออนซ์พี่เน่จะใส่มาที่สามปั๊มนะคะก็จริงๆแล้วเราสามารถใส่แก้วพูนๆหน่อยๆได้เนาะ ใส่ตัวซอสช็อกโก้นะคะพี่เน่จะใส่ลงมาที่หนึ่งออนซ์ครึ่งนะคะเทรอบๆแก้วแบบนี้ค่ะเราก็จัดการเทลงมาได้เลยบีบวิปครีมเลยนะคะ เราก็ได้มาเป็นช็อกโก้นมมิ้นท์ปั่นยี่สิบสองออนซ์แบบว่า top หน้าด้วยวิปครีมแบบนี้เลยนะคะ